ฮีโร่หลาย ๆ ตัวใน RoV อย่างเช่น Florentino วูคอง คาเฟนี่ และแวน ฮีโร่ที่ผมกล่าวมาดังนี้ เป็นฮีโร่ที่สามารถใช้เทคนิคการ Cancel Animation ได้ แน่นอนครับ Billow ก็ทำได้เหมือนกัน และในคลิปนี้ผมก็จะมาสอนเพื่อน ๆ ในการรำ Cancel Animation ของเจ้า Billow นั่นเอง ถ้าเพื่อน ๆ พร้อมแล้วไปดูกันเลยครับ ใครกำลังมองหา ID RoV ผมขอแนะนำเพจแอดมินต้น TP7 มีดีให้เลือกเยอะ skin rare เพียบ การันตีโดยผู้ติดตามเพจกว่า 200,000 คน ชื่อเพจอยู่ใต้คลิปเลยครับ โอเคครับผมต้องขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่ผมสายสีนะครับผมมาครับผมจะมาสอนรำ Cancel Animation ของเจ้าฉลามนะครับผมบอกเลยว่าการรำ Cancel Animation ของเจ้าฉลามเนี่ยมันทำง่ายมากๆ แต่โอกาสการทำให้มันติดอ่ะมันยากครับเทคนิคในการรำ Cancel Animation นะครับผมมันเกี่ยวกับการเล่นกับพวกมุมหินนั่นเองนะครับผมซึ่งบอกเลยว่ามันสามารถทำได้ทั้ง map เลยนะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูก่อนนะครับผมว่าถ้ารำ Cancel Animation เนี่ยมันจะหน้าตาเป็นยังไงนะปรึ๊บเห็นปะปรึ๊บปรึ๊บนี่มันจะประหยัดเวลาในการรำแล้วก็มันจะรีด damage ได้เร็วแบบเร็วสุดๆเลยนะครับผมถ้าตีตัวเลขเป็นแบบสมมุตินะครับผมสมมุติว่า Billow รำแบบเนี้ยชึบชึบฟัน 1 ครั้งเท่ากับ 2,000 ก็คือมันจะทำ damage 6,000 ภายในเสี้ยววิเริ่มสงสัยกันแล้วใช่ไหมครับว่ามันทำยังไงนะมุมแรกที่ผมจะแนะนำนะครับวิธีการรำให้มันติดนะครับก็คือการใช้ skill 1นะครับผมแล้วก็ผลักเข้ามุมปึ๊บแล้วก็ skill 2แล้วก็ตี มันจะเป็นอย่างนี้นะครับทำยังไงก็ได้ครับขอเพียงแค่ผลักศัตรูนะครับผมกด ulti เนี่ยแล้วก็ผลักเข้ามาในมุมที่มันเป็นหินแบบนี้นะครับแล้วถ้า skill 2โดนให้มันได้3 stack แล้วเราก็กดโจมตีธรรมดาในการรำปึ๊บเห็นไหมแค่นี้เนี่ยมันก็จะรำ Cancel Animation แล้วนะครับเร็วมากรัวมากเห็นไหมโคตรเร็วอะครับท่านผู้ชมมุมที่2นะครับผมก็จะเป็นมุมที่อยู่ตรง buff แดงเทคนิคในการ Cancel Animation ในมุมนี้นะครับก็คือ skill 1เหมือนเดิมนะครับผมปึ๊บแล้วก็ผลักนะครับให้ลูกศร ulti นะครับมันไปตรงกับเจ้าจุดหินสีแดงอันนี้นะครับมันก็จะติดง่ายมากๆนะครับอ่ะปึ๊บแล้วก็ skill 2ลำเห็นปะปึ๊บประมาณนี้นะครับผมอันนี้ผมจะไล่เฉพาะฝั่งตรงข้ามไปก่อนนะแล้วค่อยมาฝั่งตัวเองนะมาในส่วนของมุม buff ฟ้าบ้างนะครับผมสมมติว่ามีป่าฝั่งตรงข้ามตี buff อยู่ตรงนี้นะครับเราก็มุด skill 1ลงพุ่มรอไปก่อนนะครับแล้วก็เตะทั้งคนทั้ง buff เข้ามุมปึ๊บก็ skill 2แล้วก็ฟันปึ๊บปึ๊บประมาณนี้นะครับผมอีกมุมนะครับผมมันจะอยู่หินตรงนี้นะครับผมพยายามนะครับลาก ulti เนี่ยไปให้ตรงกับไอ้เจ้าร่องหินตรงนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวทำให้ดูนะจึ๊บก็สองลำปรื๊ดปรื๊ดเนี่ยปรื๊ดโหเร็วมากอีกมุมนะครับก็จะเป็นมุมเจ้าเต่า ใช่ไหมมันคือเต่าเหรอคล้ายเดิมเลยครับทำความเข้าใจง่ายๆนะครับผมคือทุกมุมที่สามารถรำ Cancel Animation ได้เนี่ยมันจะเป็นมุมแบบมีความแหลมๆเป็นตัว V หรือแบบว่ามีโค้งๆที่ทำให้แบบมันเหมือนทำให้ Billow เนี่ยแบบไหลมันชนซ้ายขวา get ปะลาก ulti นะครับไปตรงร่องหินนี้หน่อยนะปึ๊บผลักเสร็จปุ๊บ skill 2แล้วก็รำ มุมในจุดนี้ก็ทำได้เหมือนกันนะครับผมแต่ว่าอาจจะดูยากนิดนึงเนาะเพราะงั้นแบบต้องเล็งดีๆให้จำไว้นะครับผมว่าให้ ulti เนี่ยลากมาอยู่แบบบริเวณร่องหินตรงนี้นะครับถ้ามีเหยื่อแล้วนะครับก็เซตฉากได้เลยปึ๊บผลัก2ลำปรึ๊บนี่โหโคตรเร็วเนี่ยเร็วมากนะ ก็ฝึกกันไว้นะครับสำหรับมุมตรงนี้นะนอกจากลำ cancel buff แดงฝั่งเขาได้แล้วเนี่ย buff แดงฝั่งเราเนี่ยก็ทำได้เหมือนกันนะครับมันจะคล้ายๆกันนะก็คือพยายามเอาไอ้เจ้า ulti ของฉลามนะครับเล็งมาตรงหินแดงๆตรงนี้นะครับ แล้วก็ตีก็2ลำ นี้โอ้โหเร็วปื๊ดเร็วปื๊ดมุมนี้ก็ทำได้นะครับผมเส้นตรงกลางหน่อยนะครับนะมันจะเป็นเส้นตรงกลางแบบนี้ ปึ๊บ skill 2ลำ โคตรเร็วโคตรรัว มาในส่วนของจุดกอง buff ฟ้าเราบ้างนะครับผมมันทำตรงไหนได้บ้างอย่างไอ้เจ้า creep กบตัวนี้ก็ทำได้นะครับลาก ulti เข้ามุมนะครับผมคือเอาง่ายๆนะการลำ cancel animation ของเจ้าฉลามเนี่ยทุกครั้งที่จะทำลำ cancel ติดฝั่งตรงข้ามที่เราผลักไปเนี่ยมันต้องอยู่ตรงมุมเสมอนะครับถ้าเราจำมุมได้เนี่ยมันก็ไม่ยากแล้วไงปึ๊บลำ เห็นปะแต่อย่างมุม buff ฟ้าเนี่ย buff ฟ้าแบบเนี้ยมันดูเป็นพื้นที่โล่งค่อนข้างมากนะครับผมมันไม่น่าจะไม่ติดนะถ้าเราแบบลำตรงๆอย่างเงี้ยเห็นปะ ถ้าเราลำตรงๆแบบซ้ายขวาซ้ายขวาแบบเนี้ยมันไม่ติดนะครับผมมุม buff ฟ้าเนี่ยมันจะไม่เหมือนมุมของ buff แดงนะครับ buff แดงเนี่ยมันสามารถลำตรงกลางได้แต่ว่า buff ฟ้าเนี่ยมันลำตรงกลางไม่ได้นะเพราะงั้นมุมที่สามารถลำ cancel animation ติดเนี่ยก็ควรจะเป็นแบบหินแบบนี้นะครับเนี่ยหินข้างๆแบบเนี้ย สองข้างเลยทำได้นะครับเห็นมุมตรงนี้ไหมผลัก2ลำ เจ็บเจ็บ โอ้ดูดิ ถ้าเป็นอีกข้างหนึ่งนะครับผมก็พยายามนะครับลาก ulti นะครับผมให้มาอยู่แบบเห็นไอหินตรงนี้ไหมมันจะมีแบบเข้มๆนะครับเป็นร่องเข้มๆอยู่อย่างนี้นะครับนะมุดน้ำเลยครับ แล้วก็ผลักเข้าตรงสามเหลี่ยมเบอร์มิวด้านี่เลย <laughs> แล้วก็2ลำปรึ๊บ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 อันนะ พิเศษพิเศษมันสามารถทำแบบอีกข้างหนึ่งก็ได้นะ เนี่ยไอตรงนี้ก็ทำได้นะครับเนี่ย ปึ๊บ อย่างไอ้มุมตรงนี้ก็ทำได้นะครับผมวิธีผลักให้มันติดนะก็พยายามนะครับกดลาก ulti เนี่ยไปที่ร่องหินตรงนี้นะครับ1ครับแล้วก็โฉบเข้าไปเลยครับปึ๊บแล้วก็2ลำถ้าสมมุติว่าผลักเข้าไปแล้วเนี่ยแล้วมันแบบดูสายซ้ายขวานะครับก็พยายามนะครับผม skill 1แล้วก็2เข้าไปใหม่ครับพยายามแบบลาก2ให้มันชนโดนไอ้เจ้าหินเนี่ยครับแค่นี้ก็แบบน่าจะพอติดอยู่ บางทีลำ cancel animation เนี่ยมันก็ติดบ้างไม่ติดบ้างนะครับผมแบบว่ามุมมันค่อนข้างแบบค่อนข้างยากนะหรือมันต้องฝึกให้โคตรชำนาญจริงๆนะครับถ้าถามว่ามันมีประโยชน์มากน้อยแค่ไหนเนี่ยมันก็แบบอาจจะไม่ได้มีประโยชน์มากสุดๆขนาดนั้นนะครับผมแต่ว่ามันก็เป็น trick เล็กๆที่ควรจำไว้หน่อยนะครับสำหรับ main ฉลามนะครับพอจำ trick อะไรประมาณนี้ได้เนี่ยถ้าเพื่อนๆเล่นมุมเล่นอะไรแบบนี้จนช่ำเนี่ยผมพูดได้เลยว่ามันเป็นประโยชน์กับทุกคนมากแน่ๆนะครับเอาง่ายๆคือมันจะทำให้คุณเล่นฉลามเก่งขึ้นอ่ะแอคเก่งขึ้นนะครับมุมนี้ก็ทำได้ครับผมมันจะมีไอ้พุ่มเล็กๆอยู่ตรงนี้นะครับก็ผลักเข้าไป ปั๊บแล้วก็2ลำ แล้วก็จุดที่ผมชอบที่สุดนะครับผมมันคือจุดตรงนี้นี่คือจุดที่ทำง่ายมากที่สุดแล้วนะครับทุกมุมที่ผมสอนมาเนี่ยมันก็ง่ายเหมือนกันนะครับผมแต่ว่าบางทีมันก็แบบมีติดบ้างไม่ติดบ้างแต่ผมบอกเลยว่ามุมตรงนี้เป็นมุมที่ติดง่ายแบบง่ายที่สุดแล้วในบรรดามุมต่างๆที่ Billow ลำ Cancel Animation มาเดี๋ยวผมทำให้ดูเลยไม่ต้องคิดเยอะครับผลักแล้วก็เตะเข้ามุมตรงนี้ได้เลย ฮึบแล้วก็สองลำ ฮึบ ไง นี่ สมมติแบบ skill 2ไม่มีก็1มุดน้ำแล้วก็2เข้าไปแล้วก็ลำ นี่ฮึบปึ๊บ โอ้โหดูดิติดโคตรง่ายอ่ะไอ้ตรงเนี้ย บอกเลยว่าถ้าตัวขาตายหรือว่าตัวที่กำลังตี creep ป่าตัวนี้อยู่เนี่ยถ้าโดนท่านี้เข้าไปเนี่ยสยองมากแน่เลยนะครับถ้าแบบไม่มี skill หนีหรือไม่มี skill ฟงฟิกอะไรอย่างเงี้ยเนาะอันนี้คือผมก็พามาแทบจะทั่ว map แล้วนะครับผมแต่ว่าถ้าถามว่ามันยังมีมุมอีกไหมผมบอกเลยว่ามีอีกโคตรเยอะเลยครับแบบเยอะแบบเยอะมากๆซึ่งจะให้ผมสอนทุกมุมแบบละเอียดเลยเนี่ยมันก็น่าจะไม่ไหวนะครับมันเยอะเกินไปจริงๆเพราะงั้นผมจะให้เพื่อนๆที่ดูคลิปนี้นะครับผมก็จำเทคนิคเป็นแนวทางแล้วก็เอาไปลองแบบไปลองมุมกันเองแล้วกันนะครับผมมันมีมุมอีกเยอะมากมายไก่กองเลยที่ให้เพื่อนๆได้ลองกันนะครับแล้วก็ถ้าการลำ Cancel Animation ที่ติดง่ายแบบ1,000,000%ยังไงก็ติดนะครับอันนี้เพื่อนๆน่าจะทำกันเป็นอยู่แล้วนะครับผมนั่นก็คือการตีป้อมนั่นเองนะครับฮึบเนี่ยปรีบปรีบปรีบ แค่นี้บ้านก็แตกแล้วนะครับอันนี้ผมแค่เสริมมาให้ดูคำๆเฉยๆนะครับผมจริงๆน่าจะรู้กันอยู่แล้วนะสำหรับการตีบ้านนะครับผมซึ่งบอกเลยว่า Billow เนี่ยมันเป็นตัวที่ตีบ้านเร็วแรงมากนะครับผมเพราะว่าลำ Cancel Animation ของมันเนี่ยเร็วสุดๆแล้วนะครับในการตีบ้านนะครับผมก็อยากให้เพื่อนๆนะครับผมได้เห็นตัวอย่างการลำ Cancel Animation ที่เอาไปใช้จริงแบบชัดๆนะครับเพราะงั้นนาทีต่อจากนี้เนี่ยผมจะเปิดให้เพื่อนๆดูนะครับผมว่าถ้าเล่นแบบลำ Cancel Animation จริงๆเนี่ยมันจะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูไฮไลท์กันเลยนะครับ
Are you afraid of the dark? Are you scared? I am you.
เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเทคนิคการรำ Cancel Animation เนี่ยเพื่อนๆได้ลองเอาไปเล่นตามหรือว่าเอาไปลองฝึกกันหรือยังครับถ้าไปลองแล้วแล้วมันเป็นยังไงเนี่ยสามารถคอมเมนต์บอกได้นะครับผมว่ารู้สึกยังไงนะครับผมแล้วก็บอกเลยว่าคนที่ดูคลิปนี้แล้วเอาไปลองฝึกหรือทำตามเนี่ยผมกล้าพูดเลยว่าทำยากมากนะครับผมคือกว่าจะทำท่านี้ติดเนี่ยโอกาสติดในเกมจริงเนี่ยมันค่อนข้างน้อยแบบน้อยมากๆเลยนะครับเพราะงั้นตอนต้นคลิปผมถึงบอกเพื่อนๆไปนะครับผมว่าแบบว่ามันไม่ต้องไปจริงจังขนาดนั้นกับไอ้เจ้าท่านี้แบบว่าฝึกให้มันแบบมี skill ติดตัวไว้นะครับผมถ้ามันติดก็ถือว่าเป็นการฟลุกอะไรประมาณนี้น่าจะดีกว่านะครับแบบเป็นดวงนะครับคล้ายๆ Billow คี ก็จบไปแล้วครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ช่องผมด้วยนะครับผมแล้ว EP หน้าอยากให้ผมทำสาระอะไรเกี่ยวกับ Billow เนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ขอมากันได้เลยนะครับผมหรืออยากให้ผมไปชนกับตี้เมต้มตัวละครอะไรเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ขอมากันได้เหมือนกันนะครับผมผมก็พร้อมจัดให้ท่านผู้ชมเสมอนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับผม